สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด มหัศจรรย์สัตว์โลกใต้ทะเลค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับบ้านของปลาซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทะเลเลยครับ
เพราะว่าบ้านปลานี้นะคะ นอกจากจะเป็นที่อาศัยหลบภัยของสัตว์น้ำนานาชนิดแล้ว ยังเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ที่สุดด้วยค่ะ
ได้ฟังอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าบ้านของปลานั้นจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
อดใจรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวได้กลับมาชมกันแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้เราสองคนขอถามคุณผู้ชมว่า บ้านปลาที่ลุงหมึกจะพาไปดูนั้นคืออะไร
ระหว่างข้อ 1 แนวปะการัง
หรือข้อ 2 ถ้ำใต้น้ำ
โทรมาได้เลยนะครับหลังจบรายการที่เบอร์ 085 322 3795 ครับผู้ที่ตอบถูกท่านแรกนะครับจะได้รับชุดพรีเมียม gift set สารคดีระดับโลก 1 ชุดครับ
ผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 2 จะได้รับบัตร MK VIP Card พร้อมบัตรรับประทานอาหารจาก MK มูลค่า 200 บาทค่ะ
และผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่ 3 นั้นจะได้รับชุด gift set จากผลิตภัณฑ์ Systema
ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาชมกันค่ะว่าบ้านปลาจะเป็นยังไง
มหัศจรรย์สัตว์โลกชุด มหัศจรรย์โลกใต้ทะเล มหัศจรรย์สัตว์โลกชุด มหัศจรรย์โลกใต้ทะเล สวัสดีครับ ลุงหมึกเองครับ ลุงหมึกจะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกใต้ทะเลอันแสนน่าอยู่ของลุงหมึก แล้วก็จะพาไปรู้จักกับเพื่อนๆผู้น่ารักตัวอื่นๆ ตามลุงหมึกมาสิครับ
ลุงหมึกเคยพามาแถวนี้แล้วจำกันได้ไหม แล้วจำได้ไหมว่าบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไร ไหนไหนใครจำได้ยกมือขึ้น เก่งมากๆใช่แล้วแถวนี้เขาเรียกว่าแนวปะการังเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลนานาชนิด ที่เห็นชัดๆก็ดูสิมีปลามากมายไม่รู้กี่ชนิด ใครต่อใครเขาเลยมักจะเรียกกันเล่นๆว่าบ้านปลา มารู้จักกันก่อนดีกว่าแนวปะการังคืออะไรและมีความสำคัญยังไง เราจะได้รู้ไงว่าทำไมสัตว์ทะเลมากมายถึงมาอาศัยอยู่กันบริเวณนี้ แนวปะการังน่ะก็คือปะการังหลายๆกลุ่มก้อนก่อตัวรวมกันกลายเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ เคยมีคนกล่าวนะว่าแนวปะการังเนี่ยเป็นสิ่งก่อสร้างของสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยังไงน่ะเหรอยังจำกันได้ใช่ไหมคราวที่แล้วที่ลุงหมึกบอกว่าปะการังเป็นสัตว์ทะเลตัวเล็กๆที่อยู่รวมกันเป็นโคโลนีแล้วสร้างโครงสร้างหินปูนแข็งขึ้นมาเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย นั่นแหละปะการังที่มีโครงสร้างแข็งพวกนี้แหละเกิดตายทับถมกันรุ่นแล้วรุ่นเล่าแล้วยังพวกสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีโครงสร้างหินปูนอย่างสาหร่ายหินปูนหรือหอยที่มีเปลือกแข็งด้วย พวกนี้เมื่อตายไปแล้วซากหินปูนของมันก็จะทับถมพอกพูนจนกลายเป็นแนวปะการังยังไงล่ะ รู้ไหมว่าปะการังแข็งพวกนี้เนี่ยนะกว่าจะเติบโตจนใหญ่ขนาดนี้ได้ใช้เวลาเป็นร้อยๆปีเชียวนะ อย่างปะการังเขากวางพวกนี้นะเชื่อไหมว่าปีนึงเนี่ยยาวขึ้นได้สัก2 เซนติเมตรนี่ก็เก่งแล้ว ลองคิดดูก็แล้วกันแนวปะการังที่ใหญ่ขนาดเนี้ยจะต้องใช้เวลากี่พันกี่หมื่นปี โอ้ยไอ้เจ้าลูกปลาพวกเนี้ยมันเยอะจริงๆแนวปะการังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์และพืชหลากหลายชนิด สัตว์ที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือปะการังนั่นเองเพราะถ้าไม่มีปะการังก็ไม่มีแนวปะการังนะสิ ดูโครงสร้างของแนวปะการังน่ะมันไม่ได้ทื่อๆตรงๆหรือเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมล่ะ แต่เป็นซอกเป็นหลืบเป็นช่องเป็นโพรงเป็นกิ่งเป็นก้านมันจึงกลายเป็นที่อาศัยหลบภัยอย่างดีของพวกสัตว์ทะเลนานาชนิดโดยเฉพาะเจ้าพวกตัวเล็ก แนวปะการังยังเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกชีวิต มีตั้งแต่แพลงก์ตอนหรือสาหร่ายเล็กๆสำหรับสัตว์เล็ก หรือจะเป็นกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆสำหรับสัตว์ที่ใหญ่กว่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่อาหารนะจ๊ะไม่ได้โหดร้ายไม่โหดร้าย แนวปะการังจึงเป็นเหมือนชุมชนของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลทั้งพืชและสัตว์ แต่ละชีวิตรวมทั้งลุงหมึกเองด้วยนะก็มีบทบาทต่อแนวปะการังแตกต่างกันออกไป บางตัวเป็นผู้ให้อาศัยบางตัวเป็นผู้อาศัยบางตัวก็เป็นผู้ล่าบางตัวก็เป็นผู้ถูกล่าทำให้แนวปะการังเป็นระบบนิเวศที่ซับซ้อนและมีความหลากหลายมากที่สุดในทะเลเชียวแหละ และเพราะเป็นศูนย์รวมของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลอย่างที่บอก แนวปะการังจึงเป็นแหล่งอาหารของมวลมนุษย์ที่มีความสำคัญมากในหลายประเทศทั่วโลกใครไม่เคยกินอาหารทะเลยกมือขึ้น ไม่ต้องลบ <laughs> ยังไม่หมดแนวปะการังเนี่ยยังมีความสำคัญอีกนะมีอะไรอีกใครรู้มั่ง แนวปะการังในทะเลไทย อยู่ที่ระดับความลึกไม่เกิน40เมตร เขาจัดเป็นประเภทแนวปะการังชายฝั่ง แนวปะการังประเภทนี้จะทำหน้าที่เสมือนเป็นกำแพงป้องกันชายฝั่งจากคลื่นลมและกระแสน้ำ ไม่ให้เข้ามาทำลายชายหาดไงล่ะ แต่ถ้าเจอคลื่นยักษ์อย่างสึนามิเนี่ยกำแพงแนวปะการังใหญ่แค่ไหนก็กันไม่อยู่หรอกนะจ๊ะ และเชื่อไหมในบางประเทศเนี่ยเขาใช้หินปะการังในการก่อสร้างถนนผนังบ้านผนังโบสถ์กำแพงหรือถมที่ดิน แต่สำหรับประเทศไทยทำไม่ได้หรอกนะจ๊ะผิดกฎหมายเพราะว่าจะก่อให้เกิดความเสียหายกับแนวปะการังเป็นอย่างมากทีเดียว
มหัศจรรย์สัตว์โลกชุดมหัศจรรย์โลกใต้ทะเล มหัศจรรย์สัตว์โลกชุดมหัศจรรย์โลกใต้ทะเล
มา มาดำน้ำเที่ยวกัน สวยไหมล่ะแนวปะการังน่ะ ความสวยงามของแนวปะการังนี่แหละเป็นสิ่งดึงดูดใจผู้คนทำให้แนวปะการังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้ป่าเขาหรือน้ำตก แนวปะการังในเมืองไทยของเราเนี่ยมีชื่อเสียงติดอันดับ1 ใน 10ของโลกเชียวนะ ก็หมู่เกาะซิมิลันยังไงล่ะ แล้วก็ยังมีหมู่เกาะสุรินทร์กับหมู่เกาะตะรุเตาที่มีความสวยงามไม่แพ้กัน และกำลังถูกเสนอเป็นมรดกโลกซะด้วยนะสุดยอดไหมล่ะ โอ้โหแถวนี้เจ้าเหลืองนี่มันเยอะจริง โอ้เจ้าเหลืองที่ลุงหมึกเรียกนะชื่อว่าปลากระพงเหลืองลายฟ้า ก็ดูลำตัวมันสิมีสีเหลืองสดใสมากเลย และก็มีแถบเส้นสีฟ้าพาดลำตัวตามแนวยาวไปจนถึงโคนหาง ปลากระพงชนิดนี้นะมันจะอาศัยอยู่ตามกองหินหรือแนวปะการังรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่นับร้อยๆตัว บางทีนะลุงก็เห็นมันก็เกาะกลุ่มกันจนแน่นกลมเลย ฝูงปลาหลากหลายชนิดในแนวปะการังเนี่ยแต่ละตัวก็มีสีสันสดใสสะดุดตา แล้วก็อย่างที่ลุงหมึกเคยบอกเจ้าปลาพวกเนี้ยมีบทบาทเฉพาะตัวในระบบนิเวศแนวปะการัง พวกปลากินพืชอย่างปลานกแก้วปลาขี้ตังเบ็ดหรืออย่างเจ้านีโมปลาการ์ตูนและก็มีปลาสลิดหินตัวเล็กน่ารักพวกเนี้ย มีหน้าที่ในการควบคุมประชากรสาหร่ายที่ปกคลุมแนวปะการังไม่ให้มีมากเกินไป ทำไมนะเหรอ ก็เพื่อช่วยให้ตัวอ่อนปะการังมีพื้นที่ยึดเกาะเพิ่มขึ้นไง ปะการังก็จะได้มีมากขึ้นยังไงล่ะ ส่วนปลาหรือสัตว์ที่กินสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กอย่างพวกแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ก็จะควบคุมจำนวนสัตว์ขนาดเล็กไม่ให้มีมากจนเกินไป ปลานกขุนทองนี่ก็ตัวหนึ่งละ และก็ญาติของมันเจ้าพวกปลาพยาบาลพวกนี้ไงล่ะ มันมีความสำคัญต่อปลาอื่นๆในแนวปะการังมากนะ เพราะพวกมันจะคอยกินปรสิตที่อยู่ตามผิวหนังหรือในปากของปลาอื่นๆไงล่ะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เจ้าหนอนฉัตรพวกนี้ก็ด้วยเหมือนกัน เห็นสวยๆเหมือนต้นคริสต์มาสอย่างเนี้ยแต่เจ้านี่นะมันเป็นสัตว์ทะเล เวลามันโผล่ออกมาขนของมันก็จะดักจับแพลงก์ตอนเป็นอาหาร เจ้านี่ก็มีพฤติกรรมน่ารักน่ารักนะถ้าขนของมันถูกรบกวนยังมีปลามาวนเวียนใกล้ๆมันก็จะหดกลับเข้าไปในหลอดอย่างรวดเร็วพลุบ รอเวลาปลอดภัยก็จะค่อยๆโผล่มาใหม่ และก็พวกปลาหรือสัตว์ทะเลที่กินสัตว์เป็นอาหารพวกเนี้ยจะเป็นผู้ควบคุมประชากรสัตว์ด้วยกัน แต่พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่ากินไม่เลือกนะไม่งั้นก็หมดทะเลแน่ๆเลย แต่มันจะเลือกกินเหยื่อที่มีลักษณะอ่อนแอนะ เพื่อให้ประชากรที่เหลืออยู่เป็นประชากรที่แข็งแรงและสืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ ลุงหมึกก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ แต่ถึงตระกูลของลุงหมึกจะจัดเป็นผู้ล่าแต่ในบางขณะ เราก็เป็นผู้ถูกล่าจากศัตรูที่มีขนาดใหญ่กว่าและก็ชอบกินพวกเราเป็นอาหารเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าบทบาทหน้าที่ทางนิเวศ แล้วรู้ไหมว่าตัวอะไรกินปะการังเป็นอาหาร ลุงเต่าก็ใช่แต่ลุงเต่าไม่ได้กินปะการังมากมายนัก นี่เจ้าตัวนี้ต่างหาก หน้าตาคล้ายดาวทะเลใช่ไหมล่ะ ถูกแล้วมันเป็นตระกูลเดียวกัน เจ้าตัวนี้ชื่อว่าดาวมงกุฎหนาม วิธีกินปะการังของมันเนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากๆดาวมงกุฎหนามสามารถผลักกระเพาะอาหารของมันผ่านปากออกมาด้านนอกแล้วย้ายไปอยู่บนปะการังได้ แล้วกระเพาะอาหารของมันก็จะย่อยโพลิปปะการัง พอมันกินเสร็จก็จะดึงกระเพาะอาหารกลับเข้าไปภายในตัวมันเช่นเดิมอุ้ยแค่เล่าก็ขนลุกแล้ว การกินอาหารด้วยวิธีนี้ทำให้ดาวมงกุฎหนามเนี่ยสามารถกินปะการังเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วถ้าที่ไหนมีดาวมงกุฎหนามระบาดนั่นก็หมายความว่ามีมากกว่าปกตินะปะการังก็จะได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็อาจจะตายจนไม่เหลือ แล้วพวกเราก็จะไม่มีที่อยู่กัน
มหัศจรรย์สัตว์โลกชุดมหัศจรรย์โลกใต้ทะเล มหัศจรรย์สัตว์โลกชุดมหัศจรรย์โลกใต้ทะเล
มา ลุงหมึกจะพาไปดูอะไรสวยๆงามๆในแนวปะการังดีกว่าเพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้แนวปะการังมีชีวิตชีวาใครต่อใครเขาถึงอยากดำน้ำลงมาดูกันนัก อันแน่เจอฝูงเจ้าลูกปลาน้อยอีกแล้วแม่คราวนี้มากันฝูงใหญ่เลยเชียว เจ้าลูกปลาพวกนี้ต้องอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ๆแบบนี้แหละเพราะไม่งั้นมันจะโดนเจ้าปลาตัวใหญ่กินเอาได้ง่ายๆอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหนาแน่นอย่างนี้เจ้าตัวใหญ่ก็จะนึกว่าเจอศัตรูที่ตัวใหญ่กว่าก็จะกลัวไม่กล้าเข้ามายุ่ง พวกเจ้ากระพงเหลืองก็เหมือนกันถึงแม้จะตัวโตกว่าลูกปลาแต่ก็เป็นอาหารอันโอชะสำหรับปลาที่มีตัวใหญ่กว่ามันก็เลยต้องอยู่กันเป็นฝูงแน่นๆอย่างนี้แหละ นี่เห็นเจ้าปลาตัวเล็กที่ลอยเล่นอยู่เหนือปะการังแข็งนี่ไหม มันเรียกว่าเจ้าปลาสลิดหิน ปลาสลิดหินนี่ก็น่ารักไม่แพ้ปลาการ์ตูนเลยนะ ตัวเล็กๆว่ายน้ำกระดุกกระดิกเหมือนกัน แล้วก็มีสีสันหลากหลาย บางชนิดสีเหลืองบางชนิดก็สีดำแถมยังมีจุดสีขาวบางชนิดยังมีบั้งด้วย แต่เจ้าพวกมีบั้งเนี่ยจะตัวค่อนข้างจะโตอยู่สักหน่อย กอปะการังบางกอเนี่ยก็ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ดูดีๆนะตามลุงหมึกมาดูใกล้ๆกัน นี่เห็นอะไรไหม ก็เจ้ากุ้งปะการังไง ตัวเงี้ยใส จนแทบมองไม่รู้เลยใช่ไหมล่ะ ไปต่อ อ้าวสวัสดีครับลุงเต่าไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะครับไงล่ะทุกคนจำลุงเต่ากันได้ไหม อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เห็นอะไรกระดุกกระดิกตรงนั้นไหม เจ้านี่เขาเรียกกันว่าปลากระรังหัวโขนหรือว่าปลาหิน ก็เพราะมันสามารถพลางตัวให้กลมกลืนกับสภาพกองหินที่มันอาศัยอยู่ได้นั่นเอง แล้วมันก็ได้ชื่อว่าเป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกด้วยนะ อย่าไปโดนมันเข้าล่ะเพราะมันจะทำให้เป็นอัมพาตแล้วก็ตายในที่สุดโอ้ยอันตรายมากๆ บอกแล้วไหมล่ะว่าเพื่อนในโลกใต้ทะเลของลุงหมึกเนี่ยมีชีวิตที่น่ามหัศจรรย์ ยังมีเพื่อนลุงหมึกอีกเยอะจะบอกให้ ในโลกใต้ทะเลยังมีสีสันและความมหัศจรรย์อีกมากมาย ลุงหมึกจะพาไปดูเอง
คุณผู้ชมครับแนวปะการังนั้นเปรียบเสมือนชุมชนของพืชและสัตว์น้ำที่อยู่ใต้ทะเลนะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นระบบนิเวศที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนช่วงนี้เรามาเฉลยคำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ ที่ถามคุณผู้ชมไว้ว่า ตัวปะการังมีชื่อเรียกว่าอะไร
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือโพลิปครับนี่คือรายชื่อของผู้ที่ตอบถูก3สายแรกยินดีด้วยนะครับ
อย่าลืมกลับมาพบกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติและสัตว์นานาชนิดได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Patente.